ที่ไหนสักแห่งในเขตอนาลัก การเดินทางมายังที่นี่มันยากลำบากจริงๆ ฉันคิดว่าคุณคงหาที่อื่นได้หลายล้านแห่งเลยล่ะ แน่นอน แต่คุณผสมยาวิเศษได้ดีที่สุดในเขตนี้ของอนาลักฉันจะไปที่อื่นได้ยังไงล่ะ ฮ่า ปากหวานจริงๆ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันควรเชื่อคำพูดของพ่อมดแห่งการหลอกลวงได้ไหมนะ เอานะ เอานะ การหลอกลวงไม่ได้หมายความว่าไม่ซื่อสัตย์ บางทีก็อาจจะเป็นแบบนั้น แต่ไม่ใช่เมื่อเราพูดถึงการเลือกเครื่องดื่ม แล้วเรื่องการจ้างงานล่ะ เจ้าเป็นคนที่ตามหาตัวได้ยากจริงๆพ่อมด แน่นอน สิ่งที่มีค่าไม่ควรจะหาได้ง่ายๆ เจ้ารู้ไหมว่าข้าคือใคร ไม่สำคัญหรอก เธอรู้จักฉัน นั่นหมายความว่าถ้าเธอมาไกลถึงขนาดนี้ เธอต้องรู้ว่าฉันต้องการอะไร เถ้าถ่านสุดท้ายจากภูเขาไฟสุดท้ายของเซาโรเมีย นับว่าเป็นสมบัติล้ำค่า ข้ามีอีกมาก ถ้าเจ้าสามารถทำในสิ่งที่ข้าต้องการได้ แล้วมันคืออะไรกันล่ะ เวทมนต์ที่จำเป็น มันซับซ้อน นั่นสินะ ตลอดการเดินทางของข้า ดูเหมือนว่ามีเพียงเจ้าเท่านั้นที่สามารถสร้างวัตถุเช่นนี้ได้ และเราไปทุกที่แล้ว โซลาคอตด้าภูเขารกร้าง ใครๆก็บอกว่าพ่อมดแห่งการหลอกลวงคือคนที่เราต้องไปเจอ ฉันสามารถทำวัตถุที่เธอต้องการได้ แต่เถ้าถ่านจากภูเขาไฟนั้นแทบจะไม่พอจ่ายเลย ข้ามีสิ่งที่หายากกว่า ไม่มีวัตถุใดที่เธอสามารถหาได้ ที่จะหายากไปกว่าสิ่งที่ฉันต้องการ เธอถามก่อนหน้านี้ว่าฉันรู้จักเธอหรือไม่ ฉันรู้จักเธอ ลิต้าเลพัสซ่า ฉันรู้จักตัวตนของเธอ แม้กระทั่งจิตวิญญาณของเธอ สิ่งที่ฉันต้องการจากเธอคือความจริง ความจริงที่ลึกซึ้งและมืดมน ซึ่งตัดทะลุไปถึงแก่น และในความจริงนั้นมีเหตุผลที่แท้จริงที่เธอแสวงหาวัตถุนี้จากฉัน เธอรู้คำที่ฉันต้องการให้เธอพูดใช่ไหม เมื่อได้ยินดังนั้น ลิต้าจึงเงียบไปพักหนึ่ง พูดความจริงสิ ลิต้าเลพัสซ่า เพราะเหตุใดเธอถึงต้องการวัตถุนี้จากพ่อมดแห่งการหลอกลวง เพราะว่าข้า ทำผิดมหันต์ ข้า ล้มเหลว และข้า กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าข้าไม่สามารถนำสิ่งที่ข้าให้ไปอย่างโง่เขลากลับคืนมา ฉันรู้สึกว่าคำพูดของเธอนั้นเป็นจริงลิต้า พ่อมดแห่งการหลอกลวงจะทำสิ่งนี้ให้เธอ กลับบ้านไปและรอฉัน และฉันจะส่งความช่วยเหลือไปให้เธอในไม่ช้า Command Center ดีใจจริงๆที่ได้เจอคุณอีกครั้ง Zordon หลังจากเวลาผ่านไปนาน มันเหมือนไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณอยู่ที่นี่จริงๆ ฉันหมายถึงในที่สุด เราทุกคนกังวลมาก เจสันเลียนแบบคุณได้ดีเหมือนกันนะ แต่เขาไม่ยอมโกนหัวเหมือนคุณน่ะ แซกจริงจังกับเรื่องนี้มาก เฮ้ ฉันแค่บอกว่าถ้าเกิดคุณใช้เวลาอยู่ในศูนย์บัญชาการมากกว่านี้ ฉันจะโกนหัวเองแค่นั้นเอง <laughs> งั้นเหรอ ดีแล้วล่ะที่ฉันกลับมาตอนนี้ มันเป็นยังไงบ้างการอยู่ในระหว่างเวลานะสับสน นั่นเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะอธิบายความรู้สึกที่ล่องลอย ลอยไปอย่างไร้จุดหมาย ไม่มีทางยึดติดกับสิ่งใด ดังนั้น หากปราศจากความผูกพันทางอารมณ์และร่างกายจากชีวิตก่อนหน้านี้ ความหวังในการกลับมาโลกนี้ก็เป็นเพียงแค่ความหวังเท่านั้น และขอพูดอีกครั้ง ฉันเป็นหนี้พวกเธอนะเรนเจอร์ ดีจริงๆที่ได้เจอคุณอีกครั้ง และการกลับมาครั้งนี้ก็มาในเวลาที่เหมาะสมจริงๆ มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นที่นี่ ใช่ ขณะที่ฉันอยู่ระหว่างเส้นเวลา ฉันสามารถสังเกตการณ์ได้หลายอย่างที่เกิดขึ้น และซาบาก็ได้แจ้งข้อมูลให้ฉันรู้ แสดงว่าคุณรู้ว่าเราพบกับเกรซใช่ ฉันรู้แซก และฉันเข้าใจเหตุผลว่าคุณและทีมอาจมีคำถามมากมาย อันที่จริงก็มีเพียงคำถามเดียวนะ ในที่สุดพวกเรนเจอร์ก็จะได้ถามในสิ่งที่พวกเขาค้างคาใจสักที ทำไมคุณไม่บอกเรา เกี่ยวกับเธอ เกี่ยวกับเรนเจอร์คนอื่นๆ เหตุการณ์ในปี 1969 ยังคงทำให้ฉันเสียใจอยู่ตลอดมา การส่งทีมของเกรซเข้าสู่สถานการณ์ที่เกินจะรับมือได้ การสูญเสียชีวิตอันเป็นผลมาจากการตัดสินใจของฉัน มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องยอมรับ และใช้ชีวิตอยู่กับมัน แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแล้วก็ตาม แต่นั่นไม่ได้อธิบายว่าทำไมคุณถึงไม่บอกเรา หรือทำไมคุณถึงขอให้ฉันเก็บข้อเสนอของลิต้าไว้เป็นความลับ หรือสิ่งอื่นๆที่คุณน่าจะเก็บไว้ และเรายังไม่รู้เกี่ยวกับมัน แต่นี่มันกลับทำให้เรารู้สึกว่า คุณไม่เชื่อใจเรา คุณบอกเราว่าคุณคิดว่าเราจำเป็นต้องรู้อะไร เมื่อเราจำเป็นต้องรู้ แต่ไม่เคยบอกล่วงหน้านั้นเลย ฉันเข้าใจการประเมินและความกังวลของคุณแซค บางทีในความพยายามของฉันที่จะปกป้องทุกคนจากด้านที่ไม่น่าพึงพอใจของอดีต ฉันอาจจะได้ตัดสินใจผิดพลาดอย่างร้ายแรง และสำหรับสิ่งนั้น ฉันขอโทษด้วย งั้นก็ดี ครั้งนี้มันเป็นไปได้ด้วยดี เรากำลังทำงานร่วมกับเกฟตอนนี้ เธอมีเทคโนโลยีที่สามารถช่วยเราตามหาสัตว์ประหลาดของฟินเซอร์ได้ก่อนที่มันจะกลายร่าง ฉันต้องยอมรับว่า ฉันรู้สึกลังเลที่นี่ ในการที่คุณมีส่วนร่วมกับเกรซและโพมิเทียส เทคโนโลยีของโพมิเทียสนั้นล้ำหน้าไปหลายชั่วอายุคนจากสถานการณ์ปกติ พูดตรงๆนะ ความกังวลของฉันมีบางส่วนมาจากแหล่งที่เธอได้รับมันมา คุณคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับมาฟินกิตไหม บางทีมันอาจจะเป็นตั้งแต่สมัยเธอเป็นเรนเจอร์ อาจจะใช่ ปัญหาที่ใหญ่กว่า อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องของปรัชญาดังที่พวกคุณทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว เกรซสเตอร์ลิงต้องการทำให้โลกนี้เป็นสถานที่ที่ดีขึ้น ถึงจุดนั้น เธอและบริษัทของเธอมีความกระตือรือร้นอย่างมาก แต่ถึงแม้ว่าเราอาจจะต้องการที่จะปรับเปลี่ยนทิศทางของประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ Power Ranger ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงโลก แต่เพื่อป้องกันและคุ้มครองมัน ยกเว้นว่าคุณจะเลือกมนุษย์มาเป็น Power Ranger จริงๆ แล้วคุณเลือกวัยรุ่น คนที่ตามนิยามของพวกเขาเอง เป็นคนหนุ่มสาว มีอุดมการณ์ คุณคาดหวังยังไง ให้เราไม่ต้องการใช้พลังของเรา เพื่อทำให้โลกนี้ดีขึ้น ฉันเข้าใจเจสัน แต่ว่าการกระตือรือร้นที่เกตดำเนินการนั้น บางทีมันอาจจะเป็นทางลาดที่ค่อนข้างอันตราย ถ้าจะให้ฉันพูด แม้ความกังวลของคุณจะถูกต้อง Zordon ฉันเชื่อว่าสถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ของฟินเซอร์นั้น ต้องการการดำเนินงานที่เด็ดขาด ฉันมีความคิดที่ฉันอยากจะทำ อย่างไรก็ตาม เราต้องเตรียมตัวสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ว่ามีสัตว์ประหลาดของฟินเซอร์ที่เปลี่ยนร่าง ตอนนี้เราต้องทำทุกอย่างที่เป็นไปได้ เพื่อจะหยุดสิ่งเหล่านั้นก่อนที่มันจะแปลงร่าง และทำร้ายคนอื่น เกรซเป็นผู้นำในเทคโนโลยีสแกน และเครือข่ายที่สามารถค้นหาสิ่งเหล่านั้นได้ เธอเสนอที่จะให้เราเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านั้น เพื่อที่จะให้เราสามารถเสริมเทคโนโลยีพวกนั้น หากนี่คือแนวทางที่คุณเห็นว่าเหมาะสมสำหรับการจัดการภัยคุกคามของฟินเซอร์นี่ก็เป็นทางเลือกของพวกคุณ ฉันเชื่อว่าการได้ร่วมงานกับเธอคือทางออกที่ดีที่สุดในการช่วยชีวิต Zordon เอาเป็นว่า ฉันขอเตือนไว้เท่านั้น ระวังไว้ด้วยนะเรนเจอร์ และขอให้พลังปกป้องคุณ โพมิเทียส แล้วนี่นายทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อ ก็แค่ปรับเซ็นเซอร์แสงแบบแข็ง โดยพื้นฐานและเป็นการเพิ่มความไวของตำแหน่งโฟตอน จากนั้นเมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราก็สามารถ teleport ดาวเทียม แต่ละดวงกลับเข้าที่ตำแหน่งเดิมได้ แต่งานนี้คงง่ายกว่านี้ถ้าเกิดไม่ต้องใส่หมวกนี่ เกตบอกว่าสถานที่นี้ปลอดภัย ใช่ แต่ไม่รู้ที่นี่มีกล้องอะไรบ้าง งั้นทำไมนายไม่สร้างสนามพลังรบกวนหรืออะไรสักอย่างมาทำให้พวกเราไม่ต้องสวมชุดในตอนที่ทำงานอยู่ไม่ได้เหรอ เครื่องสร้างแม่เหล็กไฟฟ้าเพลาแบบรบกวนเซ็นเซอร์วิดีโอได้ นั่นเป็นความคิดที่ดีเลยล่ะ เฮ้ ฉันอยู่ที่นี่เพื่อสิ่งนี้ ไม่ต้องอยู่ตรงนี้หรอก คิมกับทีนี่น่าจะมีอะไรให้พูดได้มากกว่านี้นะ เธอกำลังมองหาอะไรอยู่ ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจนักหรอกว่ามองหาอะไร จริงๆ แล้วฟินเซอร์มีวิธีที่แตกต่างกันกับพวกเขาทั้งหมดนี่ ฉันกำลังพยายามตามหาคำตอบว่านั่นคืออะไร และบางทีอาจมีวิธีแยกออกว่าอะไรทำให้พวกเขาเปลี่ยนไป เธอเคยสงสัยไหมว่าพวกมันมาจากไหน เธอหมายถึงอะไรอ่ะ เหมือนที่เธอบอกก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับว่าพวกนี้ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร ฟินเซอร์ทำได้ยังไง ฉันหมายถึงสัตว์ประหลาดทุกตัว พวกมันทั้งหมดมีบุคลิกภาพ ฉันคิดเกี่ยวกับมันตลอดเวลา จริงๆนะ เรารู้ว่าเขาแกะสลักสัตว์ประหลาด เราใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งทำให้พวกมันมีชีวิตขึ้นมา แต่ชีวิตนั้นมาจากไหน มันคือเวทมนต์ ใช่ นั่นแหละที่ฉันกลัว เฮ้ เธอมีนัดทานข้าวเย็นกับพ่อไม่ใช่เหรอ อ๋อ ฉันยกเลิกไปแล้วอะเขากับแฟนใหม่ของเขา คือคนสุดท้ายที่ฉันอยากเจอ ฉันบอกไปหรือยังว่าเขากำลังจะขอเธอแต่งงาน อะไรนะ บ้าไปแล้ว คบกันแค่นานแค่ไหน ประมาณ6 เดือน แม่เธอรู้ไหม ไม่ ไม่รู้ แล้วก็คงไม่แคร์ด้วย เวลาที่พวกเขาคุยกันตอนนี้ก็มีแค่การตะโกนใส่กันเท่านั้น ฉันโง่จริงๆเลยที่คิดว่า ฉันไม่รู้สิ ว่าพวกเขาอาจจะได้กลับมาคืนดีกัน ใช่ นั่นไม่ได้โง่เลย เธอรู้ไหม ทอมมี่เข้ามาในร้านอาหาร ตอนที่พ่อบอกเรื่องแต่งงานกับฉัน จริงดิ ใช่ พ่อเรียกเขาด้วย มันน่าอึดอัดมาก แล้วเธอสองคนยังไม่ ไม่จริงๆ นี่เธอไม่ต้องบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอ แต่ถ้าเธออยากคุย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก โอเค ฉันไม่รู้สิ เฮ้ เหมือนที่ฉันบอก เธอไม่ต้องบอกฉันหรอกคิม แต่ฉันไม่แน่ใจนักว่าคนที่จำเป็นต้องรู้นั้นรู้จริงๆแล้วหรือเปล่า Pocket Dimension ฉันมาที่นี่เพื่อยื่นข้อเสนอ แล้วเจ้าคือใครกันล่ะ ฉันมาจากโลกและเวลาที่ไม่มีคุณอีกต่อไปแล้ว เช่นเดียวกับจากพระดีนีของคุณ น่าสนใจ เจ้าได้รับความสนใจจากข้าแล้ว พูดต่อไปสิ ฉันมาที่นี่เพื่อนำเสนอข้อเสนอให้คุณสำหรับศิลปินระดับคุณ ตำแหน่งที่อาจจะช่วยชีวิตคุณได้ พร้อมกับทำให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักจริงๆ การสร้างสรรค์ โอ้ แต่ข้าก็สร้างอยู่แล้วนะ ไม่ ขณะนี้คุณสร้างภายใต้การปกครองของเจ้าแห่งดวงจันทร์ที่อารมณ์แปรปรวน แบบนั้นมันขาดวิสัยทัศน์ ชีวิตแบบนั้นจะดีได้ยังไงสำหรับผู้สร้างอย่างคุณ ฉันเสนอความสบายใจ การพักรบ และสวรรค์ให้คุณ แล้วมันต้องแลกด้วยอะไรล่ะ ง่ายๆ อยู่ที่นี่ ในฐานะนักโทษของคุณ คุณเข้าใจหรือเปล่าว่าสถานที่ที่อยู่นี่คืออะไร ผู้สร้าง ที่นี่เป็นมิติพิเศษที่ประกอบด้วยพลังงานที่เกิดจะไม่สิ้นสุด ที่นี่ สิ่งใดที่คุณปรารถนา จะเป็นจริง ที่นี่คุณสามารถสร้างสรรค์ได้จริงๆ ทุกสิ่งที่คุณต้องการ และเพียงขอให้คุณปิดการทำงานของภัยคุกคามสัตว์ประหลาดของคุณในตอนนี้ ทำแบบนั้น และทั้งหมดนี้จะเป็นของคุณ บอกข้าสิดาบ การสร้างสรรค์มีประโยชน์อะไร ถ้าไม่มีใครสามารถรับรู้ถึงมันได้ ฉันคิดว่าศิลปะเป็นเรื่องของการกระทำหรือการสร้างสรรค์เป็นหลัก ไม่ใช่เกี่ยวกับผู้ชมหรอกนะ อาจจะเป็นเช่นนั้นสำหรับบางคน แต่ข้าจะโต้แย้งว่ามันไม่ได้ดีเป็นพิเศษหรอก การได้เผยแพร่ผลงานของตัวเองให้ผู้อื่นได้รับชม ศิลปะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้สร้างและผู้ชม มันเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาที่ผลงานกระตุ้นขึ้น ในหลายๆด้าน ปฏิกิริยานั้นคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น แต่การสร้างเพื่อสร้างมันน่าเบื่อ อย่างไรก็ตาม ที่นี่น่าประทับใจ มีสิ่งที่ข้าอาจจะออกแบบได้ที่นี่ แต่นั่นต้องแลกกับการสามารถควบคุมลูกๆของข้าได้ ซึ่งข้าทำไม่ได้ ถ้าข้าทำได้ น่าจะเป็นการทำลายวัตถุประสงค์หลักของการสร้างพวกมันในตอนแรก สำหรับปฏิกิริยาที่แท้จริงของความวุ่นวายนั้นมากกว่าที่เจ้าคิดไว้หรือ โพมิเทียส เฮ้ โอ้ เฮ้ เป็นไงบ้าง ฝั่งของพวกเธอน่ะ มันโอเค ฉันคิดว่าฉันไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าที่นี่กำลังหาอะไรอยู่ แต่ฉันยินดีที่จะอยู่เป็นเพื่อนเธอ ใช่ ฉันเข้าใจ เวลาบิลลี่เริ่มพูดเรื่องเทคนิค ฉันก็แทบไม่สามารถตั้งใจฟังได้ แต่เขาก็คิดหาวิธีป้องกันเราจากกล้องได้แล้ว แบบเหมือนไม่ใช่เรื่องยากอะเฮ้ ฉันไม่เข้าใจเรื่องนั้นหรอก แต่ฉันดีใจมากที่สามารถถอดหมวกนี้ได้ แล้วพวกเขาก็เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนที่ทอมมี่จะเป็นฝ่ายเริ่มพูดก่อน ขอโทษเรื่องร้านอาหารเมื่อวันก่อน อะไรนะ ฉันหมายถึง ฉันไม่รู้ว่าเธอกับพ่อจะอยู่ที่นั่น ถ้าฉันรู้ ฉันคงไม่เข้าไป อ๋อ ไม่เป็นไร เธอแน่ใจเหรอ เพราะฉันรู้สึกว่า ฉันไม่รู้ แบบ เราโอเคไหม ใช่ ทอมมี่ เราโอเค แล้วทำไมมันไม่รู้สึกแบบนั้นล่ะ ฉันไม่รู้ มันเป็นความรู้สึกของเธอ มันเป็นแบบนั้นจริงเหรอ เธอต้องการอะไรกันแน่ ฉันต้องการให้เราสบายใจ และไม่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดทางอารมณ์ อย่างว่าความสัมพันธ์ของพวกเรามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ลืมมันไปเถอะ ไม่เป็นไร ไม่ พูดมาสิ ตั้งแต่อะไร ตั้งแต่เราบอกกันว่าเราชอบกันมากแค่ไหน แล้วเธอก็ปิดมันลงทันทีอย่างไม่มีเหตุผล แล้วก็ทำตัวเหมือนฉันทำให้เธอรู้สึกแย่ หรืออะไรทำนองนั้น เธอไม่ทำให้ฉันรู้สึกแย่ งั้นนี่คืออะไร อะไรที่เปลี่ยนไป ฉันไม่รู้ มันแค่ ฉันไม่ได้ โอเคไหม ทำไม่ได้ สิ่งใหม่ๆแบบนี้ต้องใช้เวลาในการปรับตัว เมื่อเราพบว่าเรากำลังจัดการกับอะไร ทุกฝ่ายต่างพยายามอย่างหนัก เพื่อหาวิธีในการเจาะม่านภาพลวงตาของฟินเซอร์ โชคดีที่ฉันมีคนฉลาดฉลาดทำงานให้ฉัน ใช่ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น และคุณก็มีคนฉลาดฉลาดในทีมของคุณเช่นกัน บิลลี่ ฉันจะบอกเลยนะ ฉันจะจ้างเขาทันทีที่ทำได้ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับการฝึกงาน แต่เขาควรอยู่ที่นี่ เขาฉลาดมาก และฉันขอเสริมว่าเขาเป็นเรนเจอร์สีน้ำเงินที่สุภาพมากด้วย คุณรู้ไหม มีบางอย่างที่ฉันสงสัยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์ คุณหมายถึงการที่ฉันเสียสมาชิก3 ใน 5นั่นเหรอ คุณเป็นยังไงบ้าง คุณจัดการกับเรื่องนั้นได้ยังไง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าจะให้พูดตรงๆ ตอนแรก มีหลายอย่างที่ต้องเข้าใจ ฉันอยู่ในสภาวะช็อกและมึนงงเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ความเศร้าจริงๆเริ่มขึ้นหลังจากนั้น ฉันไม่อยากจะบอกว่ามันง่ายขึ้นเลย แต่หลายปีที่ผ่านมา มันช่วยให้ความรู้สึกนั้นเบาบางลง คุณกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเหรอ เราผ่านเหตุการณ์ที่เข้มข้นมาหลายเดือนแล้ว มีช่วงหนึ่ง ผมคิดว่าเราเสียทั้งทอมมี่และบิลลี่ไปตลอดกาล ผมไม่เคยบอกคนอื่น แต่นั่นคือสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุด ว่าพวกเขาเชื่อใจผมที่จะวางตำแหน่งพวกเขาในตำแหน่งที่เหมาะสม กังวลว่าผมจะต้องอยู่กับสิ่งนั้นไปตลอดชีวิต รู้ว่าพ่อแม่ของพวกเขา เพื่อนๆของพวกเขา จะไม่มีวันได้เห็นพวกเขาอีก และจะไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ มันยังทำให้ผมนอนไม่หลับในเวลากลางคืน หมวกสีแดงนั้นหนักกว่าหมวกสีอื่นๆเจสัน ฉันทำภารกิจเพียงครั้งเดียว แต่จากประสบการณ์นั้น ฉันยังสามารถบอกเธอได้ด้วยตัวเองว่ามันเป็นความจริง ใช่ เธอควบคุมในสิ่งที่เธอควบคุมได้ และเมื่อเธออายุมากขึ้น เธอก็จะพยายามคาดเดาให้มากขึ้นอีก เธอจะคาดเดาสถานการณ์ได้ดีขึ้น และพยายามควบคุมสถานการณ์นั้น ก่อนที่มันจะกลายเป็นวิกฤต เหมือนกับที่เราทำอยู่ตอนนี้กับฟินเซอร์ ในหลาย ๆ ด้าน ทุกสิ่งที่ฉันสร้างโพรมีเธียสขึ้นมา ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์ และความรู้สึกผิดของฉันยังคงมีอยู่จนถึงทุกวันนี้ ดังนั้น ถ้ามีอะไรที่ฉันสามารถทำได้ เพื่อให้หมวกนั้นเบาลงแม้แต่เล็กน้อย โปรดบอกฉัน ขอบคุณเกรซ ผมซาบซึ้งจริง ๆ สัญญาณดาวเทียมนั่น ดาวเทียมทำงานเหรอ ใช่ ดูเหมือนว่าเราจะมีตัวหนึ่งในถิ่นเรา นิวยอร์ก เรามีเวลาก่อนที่มันจะเปลี่ยนรูปแบบไหม ไม่มี พวกเราทุกคนเตรียมตัว เรากำลังจะออกไป แล้วพวกเรนเจอร์ก็ teleport ไปยังจุดหมายในทันที ว้าว คุณไม่ได้ล้อเล่นนะ เรื่องที่บอกว่าเทคโนโลยี teleport นั้นน่าประทับใจ ไม่ ฉันไม่ได้ล้อเล่น สรุปว่าเริ่มต้นได้ดีใช่ไหม ใช่ ฉันก็คิดแบบนั้นนะแอนเดรีย พวกเขารู้ไหม ไม่ ยังไม่รู้ แต่คุณจะบอกพวกเขาใช่ไหม เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พวกเขาจะรู้ แต่จนกว่าจะถึงตอนนั้น ยังมีโลกที่ต้องได้รับการกอบกู้
To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.